หมอก้องยืนยันไม่ได้ใส่ร้ายแทงข้างหลังอาร์ท พศุตม์จากกรณีที่อาร์ท พศุตม์ออกมาเปิดใจว่าถูกเพื่อนรุ่นเดียวกันขัดแข้งขัดขาแทงข้างหลัง ซึ่งก็มีคำใบ้ออกมาว่าเป็นพระเอกอักษรย่อกอไก่ค่ะ งานนี้หลายคนก็พุ่งเป้าไปที่หมอก้อง เพื่อนรุ่นเดียวกันของหนุ่มอาร์ท พศุตม์ค่ะ ล่าสุดมีโอกาสได้เจอหมอก้องค่ะ ก็เลยจ่อไมค์ถามว่าเป็นพระเอกอักษรย่อกอไก่ที่แทงข้างหลังอาร์ท พศุตม์จริงไหมด้านหมอก้องค่ะชี้แจงประมาณว่าตอนแรกที่ได้ยินเรื่องนี้ก็คิดว่าหมายถึงเราหรือเปล่า เพราะรายละเอียดที่อาร์ตพูดถึงมันก็เดาได้ไม่กี่คนว่าเป็นคนไหนณตอนนั้นยอมรับว่าพูดเรื่องของเขาจริง ตอนที่มีประเด็นออกจากช่องสามซึ่งเรื่องนี้ผมกับอาร์ตอาจจะเป็นเหยื่อด้วยกันทั้งคู่ก็ได้ เพราะมีบุคคลที่สามออกไปพูดเหมือนกัน หลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยกับอาร์ตอีกเลย และมันง่ายมากถ้ามีปัญหาอะไรอาร์ตสามารถโทรหาได้เลย เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันไม่ต้องรอจนถึงวันนี้ เอาตั้งแต่วันนั้นเลย ตอนนี้ไม่ยกหูโทรเคลียร์แล้วเพราะว่าเรื่องมันสิบกว่าปีแล้ว ถ้าวันหนึ่งได้มาเจอกันมันก็อาจจะคุยกันได้
คือตอนแรกที่ฟังอ่ะ ผมก็มีความรู้สึกว่า มันหมายถึงเราหรือเปล่า
อืม
ผมก็คิดอยู่ว่าหมายถึงเพราะว่าไอ้เหมือนว่ารายละเอียดที่อาร์ตให้มามันก็เดาได้ไม่กี่คนอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้ผมก็คิดว่าสิ่งที่อาร์ตพูดเนี่ย ถ้าผมจะรู้เรื่องผมรู้เรื่องอยู่เรื่องเดียว
อืม
ก็คือที่อาร์ตบอกว่าเราเอาเราอะพูดเรื่องของเขาคือณตอนนั้นอะผมก็ยอมรับว่าผมมาพูดเรื่องของเขา ตอนที่ตอนที่เขามีประเด็นที่ว่าออกจากช่องสามสงสัยว่า
อ่า
<laughs> เอาจริงๆแล้วมันง่ายมากเลยการที่ว่าถ้าเกิดว่าจะผิดใจอะไรนะครับ
เออ อืม
คือจริงๆแล้วอ่ะหมายถึงผมหรือยังก็ไม่รู้นะเพราะว่าอาร์ตก็ไม่บอกถ้ามีปัญหาอะไรอาร์ตสามารถโทรหาได้เลยถ้ามีถ้าแบบว่ามีสงสัยคือเราเพื่อนกันน่ะ
อ่า เออ เออ
ก็โทรหาได้ถามได้แล้วก็ไม่ต้องรอมาถึงวันนี้เอาตั้งแต่วันนั้นเลยแต่ผมมาจำได้ว่า
อืม เออ
มีเหมือนกับว่า เหมือนว่าอาร์ตจะไม่พอใจ
อืม
ว่าเราเนี่ยเอาเรื่องไปพูดเรื่องของเขาไม่ใช่เอาเรื่องเขามาพูดนะพูดเรื่องของเขาคือเรื่องเรื่องสัญญานี่แหละ
อืม
ว่า ว่าหมดสัญญากับช่องหรือยังที่ไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการแบบคือตรงนั้นคนเยอะมากนะ
อืม อืม
แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเจาะมาที่ผมด้วย
เออ มัน
มันมีบุคคลที่สาม
อ่า
ซึ่งอย่างอาตัวเขาเองเขาก็พูดถึงว่ามันมีบุคคลที่สาม
อืม
ก็นั่นแหละบางทีอ่ะมันจะต้องเผื่อใจคิดไว้บ้างว่าถ้าเกิดมันเป็นเรื่องของเราสองคน
อืม
เราก็ควรจะคุยกันสองคน
อืม
อย่าผ่านบุคคลบุคคลที่สามหรือว่าถ้าเกิดว่าฟังบุคคลที่สามมาพูดถึงผมหรือผมฟังอีกคนนี้แล้วพูดถึงอาร์ตเรื่องมันเปลี่ยนได้หมดเลย
อืม
เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ ที่ผมว่ามัน มันมันไม่มีใครผิดทั้งเขาทั้งเรา
เออ
ถ้าเกิดมันจะเกิดการเข้าใจผิดเพราะบุคคลที่สามเฮ้ยยกหูโทรหาเลย
เออ
อ่ะผมจะใส่ร้ายอะไร <laughs> มันจะใส่ร้ายอะไรอ่ะ
เออ
จะใส่ว่าอะไรอ่ะในเมื่อมันคือมันคือข้อเท็จจริงว่า สัญญาตอนนั้นนะครับผมมีความรู้สึกเพราะมีคนมาบอกเหมือนกันว่า
อืม
มันมีน้องอีกคนนึงเนี่ยมันไปพูดแต่ว่าไปพูดแบบว่ามันไปพูดแบบนี้แบบนี้ผมก็อ้าวเฮ้ยกูไม่ได้พูดแบบนั้นนี่
อืม
ด้านหมอก้องเผยว่าคงไม่ยกหูเคลียร์ใจแล้วค่ะ เพราะว่าเรื่องมันผ่านมาสิบปีแล้ว แต่ถ้ามีโอกาสได้เจอกันก็อาจจะได้คุยกันบ้างค่ะ